กรมบัญชีกลางจะประกาศผลและจัดพิธีมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังครั้งที่ แปด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในปีนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้กับหน่วยงานที่ได้รับรางวัลจำนวน สี่สิบสี่ หน่วยงาน และ เจ็ด จังหวัด รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม รางวัล
กรมบัญชีกลางขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีการอันทรงเกียรติ รางวัลทรงคุณค่าแห่งความสำเร็จ เวทีเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจ พิธีมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังครั้งที่ แปด ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล รับชมพร้อมกัน หนึ่ง ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Fanpage กรมบัญชีกลาง The Comptroller General's Department และ YouTube กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง
พิธีมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังครั้งที่ แปด นี้ หน่วยงานที่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงานตามขั้นตอนบริหารด้านการเงินการคลัง ห้า มิติ ซึ่งแต่ละมิติได้รับการปรับปรุงเกณฑ์ให้เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน คุณผู้ชมสามารถเปิดรับชมสดผ่านทาง Facebook Fanpage กรมบัญชีกลาง The Comptroller General Department และ YouTube กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังในวันพฤหัสที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป